ยางแน็คลัวนะครับ ปล่อยครับแน็คลัวครับแน็คลัว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ กบยางแน็คลัวครับ กบยางแน็คลัวนะครับคนดู เห็นวนหลายครั้งนะครับ ปลาก็ไซส์เล็กๆนะครับ กับไม้ธรรมชาตินะครับ ไว้ใจได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป แล้วก็ปล่อยเหมือนเดิมนั่นแหละครับ กบยางแน็คลัวครับ ขนาดสามเซนห้ากรัมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นานาทุกคนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางแน็คลัว ไซโล ตัวเล็ก เราก็ปล่อยขึ้นนะครับ